สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ย่าจะมาทำป๋าแดดเดียวเนาะ ป๋าแดดเดียวไว้กิ๋นเนาะเนี่ย ป้อปู่เปิ้นไปหาป๋ามาได้เยอะ เปิ้นจะมาแล่หื้อจี้นะ แล่เสร็จแล้วเปิ้นจะหมัก จะแจ้น้ำเกลือนะ แม่ย่าก็จะมาล้างเนาะ ล้างเสร็จแล้วแม่ย่ามาทำก๋านหมัก หมัก หมักหื้อได้รสแล้วแม่ย่าจะเอาไปตากนะเจ้า เดี๋ยวเฮาเอาป๋าไปตากกั๋นเนาะ ตากแม่ย่าก็จะตากในตาข่ายจะอี้นะเจ้า กั๋นแมงวันเนาะ กั๋นแมงวัน นี่ แม่ย่าจะตากแบบนี้เนาะ ตากแบบนี้ เฮาจะเอาป๋าเข้าไปตากในนี้เนาะ ป๋าไปตากในนี้หื้อสักแดดเดียวเนาะ สักแดดแล้วเฮาจะมาทอด กิ๋นกับข้าวเหนียวอุ่นๆ เนาะ เอามาทำน้ำพริกป๋าป่นก็ได้นะเจ้า เอามาทำน้ำพริกป๋าป่นไว้ก็ได้ ป๋าตี้เปิ้นไปหามา ป้อปู่ไปหามาน่ะ ก็จะมาแปรรูป แปรรูปไว้กิ๋นไว้เมินเนาะ เดี๋ยวถ้าหากว่าตากแดดเดียวแล้วเฮาจะมาทอด แล้วเฮาจะมาหื้อผ่อนะเจ้า ว่ามันน่ากิ๋นแค่ไหนเนาะ